How do we pronounce these words? Hi guys, this is pronunciation time. <laughs> Yes, I have so many words for you today, but we're going to go quick. But I want you to get the technique on how to pronounce these words clearly. Okay, so let's start from these first. The first word is work. Work. สระเอนะคะ เออ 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 work work อ่าถ้าอยากเป็นแบบเสียงออกแนว British มากขึ้นนะคะ ก็ให้ออกเสียงเป็นลมๆออกมานะคะ work work อ่า work ให้แบบเป่าลมออกมานิดนึง แต่ถ้าเป็นเสียงของคนไทยมันอาจจะเป็นออ่างแบบออ่างเออสระเออ work งี้ใช่ไหม work คือเสียงมันจะเต็ม แต่ว่าถ้าเป็นอังกฤษที่เป็น British นะคะ ถ้าอยากจะแบบ British มากก็ให้เอาลมออกมาด้วยนะคะ work work คำที่สองนะคะคือคำว่า word word สระเดียวกันสระเออนะคะ word ลงท้ายด้วยตัว d ค่ะ word ต่อไป worth worth th แตะลิ้นเป่าลมออกมาจ้า worth แปลว่าคุณค่าเป็นคำนามนะคะ worth สระเออเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ลงท้าย th นะคะ ต่อไปเป็น st ด้านหลังนะทุกคน worst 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 อ่ะสี่คำนี้นะคะ ทุกคำออกเสียงสระเออหมดเลยนะคะ แล้วลงท้ายก็เปลี่ยนเสียงท้ายไปนะ ทีนี้คำเนี้ยอุ้มดูจะสะกดแบบยากนิดนึงเนาะเออ ตอนท้ายนะคะสำหรับเสียงที่เป็นแบบ British นะคะ ก็จะเป็นแบบไม่ออกเสียงตัว R ดังนั้นเอาตัว R ออกนะคะ แล้วก็ออกเสียงว่า world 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 in the world yes นะสระเออเช่นเดียวกันมีตัว L นะคะ U แล้วก็ตัว D ด้านหลังนะคะ world อืมแถมให้อีกคำหนึ่งนะคะคำว่า girl girl นะคะตัวนี้ออกเสียงสระเออเช่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะ เอาตั้งแต่คำแรกจนถึงคำว่า girl นะคะออกเสียงสระเออหมดเลยค่ะทุกคน เออ girl นะคะ girl girl อ่ะเอาคำแรกอีกนะคะ work word worth worst World girl อ่าถูกต้องง่ายไหมคะ ทั้งหมดเป็นตัวสระเออนั่นเองนะคะ หน้าตา IPA นะคะ ก็จะเหมือนเลขสามนะคะ แล้วก็มีจุดข้างๆค่ะ เป็นเสียงยาวนะคะทุกคน ต่อไปอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คือคำว่า walk walk เออ เห็นปากกลมๆของกีไหมคะ อุตส่าห์ทาลิปสติกแบบชัดเจนวันนี้ <laughs> walk walk นะคะ จริงๆแล้วมันคือสระอนะคะ แต่อของเขามันจะมีความแบบกลมมากกว่า มันจะมีโอ ปากก็จะแบบกลมๆเล็กๆมากกว่านะคะ ไม่เหมือนกับอบ้านเราอภาษาไทยมันจะแบบอแบบนี้ แต่ถ้าแบบอยากให้เป็นแบบ British มากขึ้นให้เอาลมออกมา oh yes walk walk talk talk tall tall ม้วนลิ้นแตะข้างบนค่ะ ตัว L tall small small cot cot and thought thought th แตะลิ้นออกมาสระอทั้งหมดนะคะทุกคนคะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆตัว C แล้วก็มีจุดข้างๆสองตัวนั่นเองนะคะ อ่านจากคำที่หนึ่งนะคะถึงสุดท้ายเนาะ walk talk tall small cot and thought อืมถูกต้อง อันนี้แบบที่กีเอามาให้นะคะ เป็นการออกเสียงแบบ British นะทุกคน ถ้าเป็น American นะคะ สระจะต่างกันไปเลย แล้วก็จะมีความแบบตัว R นะ เช่นกลุ่มแรกที่กีบอกว่า word work อะไรพวกนี้ก็จะมีตัว R เข้ามาด้วยนะคะ แต่ตัวนี้เราก็จะไม่ออกเสียงตัว R นะคะ แบบที่กีพาทำเนาะ ดังนั้นถ้าใครชอบการออกเสียงหรือว่า pronunciation นะคะ กีมีคอร์สอยู่ สอง คอร์สนะคะที่น่าสนใจมากๆ คือคอร์ส สิบเอ็ด เคล็ดลับปรับสำเนียงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการออกเสียงด้วย แต่ว่าไม่ใช่แค่ตัวอักษรพยัญชนะเท่านั้นนะคะ แต่จะเป็นคำแล้วก็ประโยคการเข้าประโยคด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอร์สที่แบบจัดเต็ม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ IPA นั่นเองนะคะ IPA กีก็จะอธิบายตามตารางของ IPA แบบนี้เลยนะคะ จะมีทั้งพยัญชนะทุกตัวเนาะ แล้วก็เสียงสระทุกตัวเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นในคลิปนี้กีก็ยกตัวอย่างมาสระสองตัว อ่า วันนี้ได้รู้สระเออนะคะ แล้วก็สระโอนะคะ มันก็คล้ายแหละภาษาไทย แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะคะ ดังนั้นลองฝึกไปด้วยกันเนาะ แล้วตอนนี้นะคะ โปร เจ็ดจุดเจ็ด ก็ยังมีอยู่รอคุณถึงวันที่ เจ็ด เที่ยงคืนเลยนะคะ ถ้าใครสนใจทักมาได้เลย ถ้าดูใน YouTube นะคะ คลิกที่ลิงก์ LINE Official แปะไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะ แล้วก็ถ้าใครดูใน Facebook หรือว่า Instagram นะคะ ก็ทักแชทของเพจมาได้เลยค่ะ So that's it for today. I will see you again next time. Bye!